อย่างนี้ล่ะ <laughs> ล่ะมาพ้อเพื่อนติ
ยังไปบ่เป็นเลย
พ้อเพื่อน <laughs> เห็นหมู่แล้ว <laughs> เห็นหมู่แล้ว อุ้มไปบ่เป็นแล้ว โอ้ย มาพ้อหมู่ อย่าโบกแฮงเด้อเจ้า โบกแล้วง่าง่า <laughs> โอ้ย มาพ้อหมู่ ไปบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง มาพ้อหมู่แล้ว สาวอุ้ม <laughs> จ่มบ่เซาเลย ถาม มาอยู่โดนยังสิว่าติเนาะ <laughs> โบกแฮงบ่ได้ได้นั่น แตกเลยได้นั่น <laughs> มาอยู่โดนแล้ว
จับมือ จับมือเลย
<laughs> พ้อผู้บ่าวง่า โอ้ย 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 มาโดนยังน้อ ถามเนาะ <laughs> ไป ไป ปุ่น ยังหลายอยู่ปุ่น เต็มอยู่ปุ่น ทักทายได้ สงสัยเขาสิคิดว่ามีชีวิตแหละเนาะ เขาก็สิว่า เออ ถามแซวเลย เอ้า ขี่ม้าได้นี่เจ้า เออ มีม้าพร้อม บ่ตื่นเนาะ บางโตตื่นได้ อันนี้คือบ่ตื่น นี่เด้รถม้าเพิ่น รถม้าเพิ่นให้ขี่ทัวร์บ่ เออ ขี่ม้าก็มี บ่ย้านเสย บางโตนี่ย้านเด้ <laughs> ถามแซวเลย เอ้า สงสัย สงสัยติเนาะ มายืนโดนแท้ แม่ก็พ่ออยู่พี้ เออ <laughs> เออ โอ้ย <laughs> สงสัย อุ้มสงสัยค่ะ หัน กราบพระก่อนมาหอดวัดต้องกราบพระก่อน กราบพระนอนก่อน <laughs>
ไม่มีนมเลยไม่มีนมเลย
อ้าวกราบพระก่อนเร็ว โอ้ยนั่งยาก นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง กราบพระค่ะสาวอุ้มกราบพระก่อน ครับ เวลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ เก่ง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  ขอพรให้หล่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาหมวยหน่อย ฮะฮะ
ลุกว่ะเนี่ย
ย้ำให้ลูกบ่อยากลูกได้เท่านี้ เออผุนพาลันคลองแล้ว อ่ะลุก โอ้ย ลูกยาก ไป เห็นเพื่อนบ่ ฮะ โอ้ยเบาอีหยัง ฮะ นี่ล่ะเบาอีหยัง <laughs> ขาลากจม จมอีหยังให้พ่อใหญ่อูดฮะ ไปไป กินบ่เป็นดอก มึง เบิ่งขาลากแล้ว เออ เอาเออ เออ ไปแล้ว เธอตีบเธอแดนล่ะโอ้ย มันเป็นจังไดหนักขาตียกบ่ขึ้นขาหลัง เอา ลูกข่อย ขาหลังยกบ่ขึ้นละ หนักบุญแห้ง <laughs> โอ้เห็นเพื่อนอยู่วัดแล้วอยากอยู่น้ำ นั่นนั่น <laughs> ไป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  โอ้ย เอาแล้ว เป็นเรื่องแล้ว ใบไม้หล่นแล้วพี่น้องเบิ่ง <laughs> ไอ้ไม้ร่วงแล้วนะคะเบิ่ง ซินเจียอยู่อีซินนี่งัวชัย สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ กลับจากเฮ็ดบุญค่ะ โอ้ยบึง <laughs> ชุดกะหด ชุดสาวจีนกะหดหมดแล้ว ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ